ตอนนี้เราอยากจะมาคุยเรื่องราวร้ายๆผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ครอบครัวก็เริ่มจะกลับมามีความสุข แม่ก็ภูมิใจในตัวลูกสาวที่เป็นกำลังใจอันสำคัญสำหรับการดำรงชีวิต
ค่ะ
และเดินต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องย่อท้อและหวั่นกลัวอะไร ทราบว่าหนูก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวมา ได้ข่าวว่าหนูก็พยายามจะแบบไปประกวดร้องพงร้องเพลง
ประกวด
ขอโทษนะคะหนูหนูร้องเพลงเพราะเหรอคะ
คือหนูอยู่กับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ เพราะยายเป็นลิเกก็จะได้ยินได้ฟัง
อ๋อยายเป็นลิเกเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ได้ยินได้ฟังตลอด เพลงลูกทุ่งจะอยู่ในหูตลอด หนูก็ไม่รู้ว่าหนูร้องเพราะหรือไม่เพราะ แต่ว่าสิ่งที่หนูอยากจะทำก็คือ ออกไปให้เรามีผลงานสักนิดนึงเผื่อว่าจะมีงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าจริงๆหนูไม่ไม่ได้ชอบประกวดร้องเพลงอยู่แล้ว เพราะหนูเป็นคนตั้งความหวังไว้เยอะ ถ้าหนูผิดหวังขึ้นมาหนูจะไม่เอาเลย
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออพี่นกลูกสาวหน้าสวยสวยนะสวยมากเลยอะ
เหมือนแม่
บ้าฉันเมื่อกี้ชมตั้งแต่ต้นรายการว่าโชคดีก็หน้าเหมือนพ่อ
อ๋อ โชคดีมาก
ถ้าเหมือนแม่ละแบนไปกว่านี้เยอะแล้วเดี๋ยวก่อนหนูไปประกวดหนูบอกพ่อบอกแม่รู้หรือเปล่า
ไม่ได้บอกค่ะ ปรึกษายายสองคน
อืมแล้วยายบอกได้
ปรึกษายาย ยายบอกไปเถอะ ลองดู มันไม่มีอะไรจะต้องเสี่ยงต้องอะไรแล้ว ก็ลองกันไป
เออแล้วหนูไปตอนนั้นหนูไม่คิดหรอคะถ้าทันทีที่เขารู้ว่าหนูเป็นลูกแม่นกก็อาจจะเขี่ยหนูตกจากเวทีก็ได้ไม่เอาล่ะ
ก็เขาบอกว่าประกวดใช้ความสามารถไม่ได้บอกว่าเป็นลูกใครอะ ก็ลองไปดู
เหรอคะแล้วหนูไปร้องเพลงหนูถนัดเพลงไทยลิเกหรือว่าเพลงฝรั่ง
ค่ะ หนูถนัดเพลงลูกทุ่ง แต่ว่าที่ไปร้องอะร้องเพลงสากล
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะตอนนั้นคิดว่าหนูเห็นประกวดอะไรเขาก็จะใช้เพลงสากลตลอด
แล้วหนูไปหัดร้องเพลงเพิ่มเติมมาจากไหนไหมคะมีเทรนเนอร์ไหมคะ
ฟังค่ะ ฟังเอาแล้วก็แกะ แกะก็ไม่ได้อ่านก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ว่าฟังเขาว่าเขาออกเสียงยังไงอะไรยังไง ก็ฟังทีละตัวทีละตัวนั่งนั่งจดเอาค่ะ
เหรอคะ แล้ววันที่ไปประกวดหนูก็ไม่ได้บอกพ่อบอกแม่รู้
ไม่ได้บอกค่ะ แต่
เหรอคะแต่ทราบว่าพ่อกับแม่ไปไม่ใช่หรอ
จะบอกกับยาย พ่อไปอะค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าแม่ไปด้วย
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเจ้าค่ะเรามีคลิปวันประกวดของน้องบูมให้คุณผู้ชมชมนะครับ
Hold on, there will be tomorrow. Oh, yeah, and you.
ร้องไห้ทำไมล่ะ หนูไม่รู้เลยว่าแม่นั่งอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้ค่ะ
เขาไม่รู้อะ หนูไปแอบอยู่
แล้วเรารู้ได้ไงว่าลูกประกวด
ก็คือรู้นี่คือเขา อัน อัน อันนี้คือเขาจะไปแล้ว รู้ มารู้ก็คือเขาไปสมัครแล้วอะไรแล้ว ยายเขาบอกไงฮะ ก็รู้แล้วก็ทางรายการเขาก็โทรมาบอกว่าอยากมาดูลูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนแรกก็บอกว่าไม่อยากไปหรอก ไม่อยากให้ลูกอาย ไม่อยากให้คนรู้ว่าเขาเป็นลูกเรา
อืม
กลัวว่าตรงนั้นน่ะ คนจะจะไม่ชอบเขาอะไรเงี้ย
ทำให้ลูกคะแนนตกเข้าไปอีก
ทำให้ดูคะแนนตกแต่ถามว่าอยากไปดูไหมอยากดูเพราะว่าเราเราเป็นคนที่ทำให้เขาต้องออกมาทำงานตรงนี้ จะต้องมาหาอาชีพเป็นของตัวเองจากคนเรียนอย่างเดียวอะไรอย่างเดียวเงี้ยอยากดูว่าลูกลูกขึ้นเวทีแล้วเขาจะทำได้ดีแค่ไหน
อืม
แต่อีกใจก็คิดว่าถ้าเขารู้ว่าเรามาเนี่ยเขาอาจจะ มีกำลังใจนะหรืออีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะอายนะว่าแม่มาทำไมอะไรเงี้ยก็เลย บอกทีมงานว่าพี่อยากไปแต่ไม่ให้ใครรู้ได้ไหมไปแอบดูอย่างเงี้ย
เราเมื่อกี้เห็นนะนั่งร้องไห้ตลอดเลยมีแต่คนก็ชื่นชมอมยิ้มนี่อีแม่นกก็ร้องห่มร้องไห้ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ว่าเขาจะต้องออกมาตรงนี้ทุกวันนี้ นาทีนี้ที่เราดูลูกอยู่บนเวทีเนี่ยมันเป็นเพราะเราทำ มันเป็นเพราะเราที่ต้องให้เขาออกมาเหนื่อย
แต่ทำไมเธอไม่คิดว่าเธอมองเพราะเธอเห็นปลื้มใจในความสามารถของลูกเหรอ ลูกเก่งลูกสวยอ่ะแล้วลูกก็ขยันขยันอย่างนี้นก
มันเป็นเพราะว่า ลูกเก่งลูกสวยตอนก่อนหน้านั้นหนูไม่เคยรู้เลยว่าเขาจะเก่งหรือว่าเขาจะอะไรเพราะว่าเขาก็เรียนอย่างเดียวหนูก็ทำงานอย่างเดียว แต่ถึงเวลาที่ออกมาให้คนเห็นแล้วเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะกล้า ปลื้มใจปลื้ม ปลื้มใจกับลูกมากที่ลูกรับเราได้แล้วก็ออกมา บอกกับทุกคนว่าหนูเป็นลูกแม่อย่างเงี้ยในขณะที่ไปสมัครของเขาเนี่ยค่ะแต่ว่าเรา ไม่รู้ว่ามันมันเป็นเป็นความเสียใจตัวเอง เสียใจตัวเองมากที่ทำให้ลูกต้องลำบากเพราะหลังจากวันที่เขาประกวดแล้วเนี่ยแสดงว่าต่อไปนี้เขาต้องทำงานแล้ว
อืม
เขาต้องมีงานเขาต้องอะไรเขาต้องเหนื่อยอีกเยอะนะเราเรารู้สึก
หนูเข้ารอบทั้งหมดกี่คนคะ
สี่สิบแปดคนค่ะ
เห็นพ่อมายืนอยู่ด้วยอยากจะถามหนูตรงๆแสดงว่าตลอดเวลาของชีวิตของหนูหนูมีอะไรที่สำคัญสำคัญหนูจะมีพ่อชูศรีมายืนข้างๆหนูเสมอเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงพ่อจะเลิกกับแม่ไปแล้ว แต่ความเป็นพ่อก็ยังอยู่ หนูมีเรื่องอะไรหนูปรึกษาพ่อได้ตลอด
อืม
ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
อืม
พี่ศรีเป็นคนดีค่ะเป็นคนดีแต่ว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องชีวิตคู่มันอยู่กันไม่ได้ก็คือมันคือปัญหาของคนสองคน แต่มันไม่จำเป็นว่าผัวเมียเลิกกันแล้วจะต้องมาเป็นศัตรูกันนะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
เราก็ยังคุยกันอะไรกันกับครอบครัวใหม่ของพี่ศรีก็สนิทกันเราก็คุยกันเหมือนเดิมมีอะไรก็ปรึกษากัน
อืมทราบมาว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของบูมก็คือบูมจะไม่พยายามพูดเรื่องที่ผ่านมาของแม่เพื่อให้แม่สะเทือนใจเลยหนูมีความรู้สึกว่าหนูต้องถนอมน้ำใจแม่และไม่อยากพูดเรื่องทางเดินที่ผ่านมาของแม่ที่ผิดผิดพลาดพลาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูต้องคิดอย่างนั้นล่ะมันดูหนูหนูลึกเกินกว่าเด็กทั่วไปนะลูก
เพราะหนูโตมาหนูรู้ทุกอย่าง คือในเรื่องในครอบครัวหนูจะรู้หมด เอ่อ แม่เจออะไรมาบ้าง
อืม
หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างหนูรู้หมด มันเป็น แม่เขาก็ เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว หนูก็จะพยายามไม่ถาม
อืม
จะไปถามให้เขา
เขาจะทำให้เรารู้สึกสบายใจว่าเออลูกไม่ระแวงนะ ลูกลูกเชื่อมั่นกับเราแล้วสนิทใจแล้วนะ
ลูกสนิทใจแล้วนะแม่ไม่ต้องไปคิดเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็หนูก็ไม่ต้องมานั่งห่วงเขาว่าเขาจะทุกข์กับเรานะอะไรเงี้ยเขาพยายามทำทุกอย่างมาให้เรารู้สึกว่า
อืม
ว่าเรายังผิดอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเห็นว่าช่วงนี้นะคะ สัปดาห์หนึ่งก็ยังไปกินข้าวกับพ่อชูศรีแสดงว่าชีวิตครอบครัวเรากลับมาเหมือนเดิมกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่สามคนพ่อแม่ลูกเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ไม่ได้กลับค่ะ
ไม่ใช่พี่ศรีเขาก็มีครอบครัวของเขาอยู่ตอนนี้ก็มี แล้วก็มีลูกอีกคนนึง แต่บังเอิญว่า
ใช่
อืม
ครอบครัวใหม่เขาก็
เขาก็ดี
นิสัยก็ดีอะค่ะเขาเราคุยกันได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
คือเวลาเขามีปัญหาอะไรผัวเมียเขาก็ปรึกษาหนูหรือใครจะให้คำปรึกษาดีๆซึ่งกันและกัน
อืม
มีความเข้าใจกัน แล้วก็กลายเป็นเหมือนมันมันก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่ถามว่าความสัมพันธ์ที่ไอ้เรื่องผัวเมียมันมันไม่มี
หนูบอกพ่อเสมอว่าขอแค่เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นพ่อกับแม่ให้หนูเนี่ยพอแล้ว
อืม
ค่ะอย่าทะเลาะกันอย่าโกรธกันอย่างเดียวพอ
อืม
ถึงพ่อจะไปมีคนอื่นไปมีลูกใหม่มีอะไรใหม่ไม่เป็นไรเพราะทุกวันนี้หนูก็รักรักหมดแฟนพ่อ
รักน้องๆเอ่อหนู
รักน้องเขารักน้อง
รัก
ขาถ้าถ้าถ้าให้อาจารย์คิดนะคะ หนูเคยคิดไหมว่าทำไมเรานั่งกินข้าวพ่อก็นั่งแม่ก็นั่งทำไมครอบครัวเราชีวิตเรามันไม่มีพ่อกับแม่ที่สมบูรณ์ perfect อย่างนี้ตั้งแต่วันแรกตอนเราเกิดจนถึงวินาทีนี้หนูเคยคิดไหมคะ
ตอนเด็กๆคิดค่ะแต่พอโตมาหนูก็คือมันเหมือนกับทุกอย่างอ่ะมันเป็นเขากำหนดมาหมดแล้วว่าต้องเจอแบบนี้ต้องต้องเป็นอย่างเงี้ยหนูก็พยายามทำทำให้มันดีที่สุด
อืม อืม อืม
ทำตัวเองให้ดีที่สุดทุกวันนี้หนูเรียนเนี่ยที่หนูกัดฟันเรียนเนี่ยหนูเรียนให้แม่เลยนะให้แม่ให้พ่อเลยหนูไม่ได้แบบอยากจะเรียนเก่งหรืออะไรคือไม่ใช่เรียนเอาปริญญาให้พ่อให้แม่
เขาเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ต้องเรียน ไปทำงานกับหนูดึกๆตีสองตีสามกลับมานอนหกโมงตื่นแล้ว
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านอยู่แถวฝั่งธนแถวศิริราชเลยค่ะ ขับจากฝั่งธนไปที่ธุรกิจบัณฑิต ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ไกลมากหนูทำไมแล้วทำไมหนูต้องไปเรียนไกลอย่างนั้นล่ะลูก
ไกล คือหนูได้รับโอกาสจากที่โรงเรียนเก่าอะค่ะคือให้คือเราไม่ต้องสอบไม่ต้องอะไรก็คืออาจารย์เขาเป็นเหมือนเป็นทุนอะไรให้เข้าไปเรียนเลย
อืม อืม
ที่นั่น
ก็แสดงว่าหนูก็ยังมีโชคในเรื่องการศึกษาอยู่บ้างเป็นตัวช่วยใช่ไหมคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
ค่ะ
subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด